สวัสดีครับ พี่น้องตอนเช้าครับ เลาะทุ่งเลาะท่าพี่น้อง หาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายามตุ้มอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ลุ้นกันสิหมานบ่ นี่ใส่สี่หลังครับ เปิดหลังแรกพี่น้อง มีแนวถืกบ่ โอ้ย ว่างเปล่าพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ครับ น้ำแห้งมันได้จาก ปลาตายครับ ตายหมดเลย <laughs> หลังนี้บ่หมานครับ ปลาเข็งตายหมด น้ำบกมันได้จากครับ เบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ ทุกคนเราฝากฝา โอ้ย ฮอยหยังมาเหยียบพี่น้อง เหยียบตุ้มจนเปียครับ นี่ เหยียบจุ่มจนเปียเรียบเสียบ ฮอยหยังมาเหยียบ โอ้ย เหยียบตุ่มกันหักเลยตัวนี้แม่ นี่ ตัวมีแนวมาเหยียบนี่นี่ครับ นี่ บ่มีแนวถืกครับ สองหลังผ่านไป ว่างเปล่า ไปลุ้นกันอีกสองหลังครับพี่น้อง เอาสิหมานบ่หมาน หนึ่งครับ บูปลามา เพียงไหนคือบ่ อู้ย มึงกบตัวนี้พี่น้อง นี่มันออกได้ครับ นี่ อุ้ย เอา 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 รู้ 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 มึงเนี่ย <laughs> ตัวกบพี่น้อง ปาด ส่ำเตาถ่านเลยครับ ปาด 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 ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้อง มึงดิ ตัวเดียว คือเหลือเลยครับ พุ่นน่ะ นี่ อย่าเป็นหลู อย่าเป็นออกได้ครับ เบิ่งตัวกบในตาตำเงินเหรียญบาทเลยครับ เอา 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 จะไปเบิ่งกันครับมันเนี่ย นี่ พยายามอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายครับ ย่านบ่ได้ ใส่ถุงผ้าแหล่ไว้เลยพี่น้อง <laughs> ง่าหลูครับ เดี๋ยวมันมาบ่ทัน หลังสุดท้ายครับ ตัวนี้กุ้มค่าเลยพี่น้อง ใหญ่กว่าทุกตัวครับ เบิ่งหลังนี่สิถืกบ่ ลุ้นกันพี่น้อง ทางไฮ่ทางนาเฮาไปแล้วครับ นึกถืกสมบ่หลังนี่พี่น้องเอ้ยครับ อู้ย หลังนี่ถืกแต่ปลาเข็งน้อยพี่น้อง นี่ ถืกปลาเข็งน้อยครับหลังนี่ ปลาเข็งน้อยครับ ถืกหลังเดียวพี่น้องเอ้ยครับ หลังเดียวกุ้มค่าเลย ล้างขึ้นมาก่อนครับ โอ้ย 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 โอ้ กบนี่พี่น้องเอ้ยครับ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ไป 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 โอ้ย ตะเว็นก็ขึ้นโมโก้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยครับ ลวกขึ้นมาแล้ว ปลาเข็งน้อยหลังนี่ครับ สามละ สี่หลัง ถืกตัวเดียว ขอรอ โหโลมันพี่น้อง มันขอรอครับ โหโล ตัวเดียวกุ้มค่าเลยครับ สิได้ไปเก็บไว้ถ้าใส่มื้อรุ่นล่ะครับพี่น้อง เอา คราวเดียวครับวันนี้ มาเบิ่งตัวกบกันครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> สิเอาใส่ถุงแผลไว้ครับ ย่านมันหลุ เพราะตอนไปยามมันหลุพี่น้อง มันหลุครับ ใครแน่ คันตัวนี้ขาดมันไปเลยครับ คันมันกบน้อยมันออกได้พี่น้อง เบิ่งตัวกบนำกันพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ส่ำก้อนเสานี่ครับ นี่ ถ้ามันกบน้อยมันออกได้พี่น้อง โอ้ย ตายกู ตื่น อุ้ย มึงเนี่ย ปาด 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 บ่เคยพ้อกบใหญ่เลยครับ โอ้ย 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 เนี่ย <laughs> โอ้ย กำเอวถึงบ่หุ่มนี่เนาะ มึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย จับ ว้า เอ้ย ตัวกบเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ สิเกียร์ไม่เอาตัวนี้ เอา ตัวเดียวกุ้มแล้วครับ ถือว่าสุดยอด ตัวกบพี่น้อง ตาจีจับ นี่ครับ นี่เนี่ย เอาไปล้างครับอันเนี้ย ล้างก็จังสิมาเบิ่งครับ พี่น้อง หลังจากล้างมันแล้วครับ พี่น้อง มึงโลดว่าตัวน้อยตัวใหญ่ มึงตาพี่น้อง พี่น้องเอ้ยครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตาส่ำเงินเหรียญบาทแล้วครับ หลังนี้เขาเหยียบเปรียบเสียพี่น้อง <laughs> เสียนหมูมาหากินกลางคืนแล้วครับ มาเหยียบ สิได้ไปซ่อมใหม่อยู่ครับ มันนี่ก็ได้ล้างเลย ถ้ามันกบน้อยมันออกได้พี่น้อง นี่ สิไปแต่งให้ดีๆครับ มันนี่ก็สิไปยามแหล่แล้วมึงพี่น้องครับ ว่าสิถืกบ่ครับ ครับพี่น้อง หลังจากเฮายามตุ่มเรียบร้อยแล้วครับ ไปตัวเดียวขอรอ มาถุงมาถากมาเลาะเบิ่งนาน้ำครับ ใส่ไว้สี่หลัง แสงแดดกำลัง เขาได้รับแสงแดดยามมื้อเช้าพี่น้องครับ กำลังสิยิงแข้ว จักสี่มื้อห้ามื้อก็ซอดแล้วครับ ตอก ตัวเดียวก็ถือว่ากุ้มอยู่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ เหลือแน่ก็ดี หลังนั้นบ่ถืกก็ดี เหลือไว้แต่ไปใส่มื้ออื่นพี่น้องครับ ปลาเข็งน้อย หาเติมกัน ซอดแต่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พวกนี้ครับ ตัวกบเนี่ย นี่ครับ ครับ หวานส่ำเด็กน้อยล่ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้องครับ ตัวเดียวยกป่วยเลย ตัวนี้ครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอด ก็สิไปที่ละพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยครับ หาอยู่หากินไปครับ ว่างก็ เมื่อใดว่างก็สิได้ทงเลาะทงเลาะท่า ขึ้นโคกขึ้นเหล่า เมื่อใดบ่ว่างก็สิได้เบียดเบียนกันงานล่ะครับ เฮ็ดงานไปนำแน่เนาะพี่น้องเนาะครับ ก็สิหาที่กินซื้อกันดี บ่ได้ครับ ช่วงนี้ก็ฝนกำลังบิดพี่น้อง ฝนบิดแล้วก็ ทางพี่น้องทางน้ำท่วมก็เอาใจซอยครับ สู้ๆ สู้ต่อไป ทางโคกทางเหล่าพี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้กินได้ทานครับ ไปมาหาสู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ น้ำขาดน้ำมันเหลือซอยกันไปพี่น้องครับ น้ำตกทุกข์ได้ยากก็ซอยกัน บ่ได้ไปซอยก็แฮงใจไปซอยครับ น้ำซ้ำปลาก็อุดมสมบูรณ์ก็พอได้กินได้ทานอยู่ครับ ไปมาหาสู่ครับ อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้อง ของล้างนี่ข้าวเหนียวครับ เอาล่ะพี่แล้วน้องพี่น้อง มื้อเช้าพ้อกันใหม่ รับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ